ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกจากชิคคาเฟ่นะฮะจะตามรอยกลับโรงแรมนะฮะว่าจากจุดนี้เนี่ยเราจะกลับโรงแรมทางไหน ที่มัน ไม่ต้องย้อนทางเดิมค่ะทุกคนจ๋านี่ฮะชิคคาเฟ่น่ารักมากนะฮะ เนี่ยทุกคนน้องๆน่ารักมากค่ะทุกคนจ๋า เปิดทุกวันนะจ๊ะชิคคาเฟ่เก๋ๆคุณภาพมากทุกคน นี่จ้าทุกคนชิคคาเฟ่ serve the best บริการทุกสิ่งอย่างอย่างดีที่สุดคุณภาพมากทุกคนเห็นไหมออกมาข้างนอกเราจะคุยเสียงดังได้ทุกคนจ๋าตั้งเค้กขนมหวานกาแฟอาหารค่ะเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มทุกคนดูตุ๊กๆเห็นไหมนี่เมืองท่องเที่ยวมีตุ๊กๆด้วยเห็นไหมฮะตุ๊กๆตรังค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งออกจากชิคคาเฟ่ซึ่งติดกับธกสตรังค่ะทุกคนถนนวิเศษกุลนะไม่ไกลจากบ้านคุณชวนตรงนี้เป็นสี่แยกใช่ไหมก็จะไปบ่อน้ำร้อนของจังหวัดตรังเขาก็มีบ่อน้ำร้อนด้วย Hot Water Well ใช่ไหมฮะแล้วก็เกาะลิบงก็ไปได้ไปถ้ำมรกตนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางนี้ฮะจะไม่กลับทางเดิมวิเศษกุลเราจะไปทางเขาเรียกว่าเห็นบอกว่าตรงนี้จะไปทะลุกับบิ๊กซีในส่วนของถนนรัศดาซึ่งก็ใกล้กับ เอ่อเจริญอพาร์ตเมนต์โฮเทลค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาหันหลังหันนิดนึงค่ะจะได้เห็นชิคคาเฟ่อีก ครั้งหนึ่งนะฮะจะต้องคิดถึงแน่นอน นะฮะเป็นคาเฟ่ที่ดีที่สุดเลยนะฮะก็ว่าได้เลยแหละเพราะว่าเราต้องพูดอย่างนี้ฮะเพราะร้านไหนดีจริงเราถึงจะได้ไปฮะฟ้าดินส่งลิขิตมาแล้วนะฮะให้เราเจอแต่ร้านดีๆที่พักดีๆที่เที่ยวดีๆนะฮะนี่คือจังหวัดตรังฮะเมืองทับเที่ยงนะฮะทุกคนเลิศมากทุกคนจ๋า มาอ๋อตรงนี้มีสอนภาษาจีนด้วยนะฮะเซตนี้ใครจะเรียนภาษาจีนแล้วก็แวะเข้าคาเฟ่ชิคได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาตามรอยกันไปนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นถนนอะไร นะฮะแต่ถ้าเกิดด้านบ้านคุณชวนเนี่ยเดินมาก็เป็นถนนวิเศษกุลนะฮะแต่เลี้ยวซอยเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าวิเศษกุลซอยสิบเอ็ดประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าเรา search หาก็จะขึ้นว่าเอ่อถนนศรีตรังหนึ่งตกลงเอ๊ะแต่พอมาเดินเข้ามาแล้วมันเขียนว่า ถนนวิเศษกุลสิบเอ็ดนะฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรหาไม่ยากปักหมุดกันมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินข้างหน้าเป็น ไฟแดงค่ะเดี๋ยวจะดูกันว่าตรงนั้นถนนใช่ถนนรัศดาหรือเปล่าทุกคน อ่านี่ไง เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปศาลากลางแสดงว่าเป็นถนนรัศดาใช่เลยทุกคนแล้วก็ถนนรัศดานี่ก็จะเป็นที่ตั้งของบิ๊กซงบิ๊กซีเลยทะลุไปถึงแมคโครแต่ ตรงสนามกีฬากลางใช่ไหมก็จะเป็นโรงแรมเจริญทุกคนจากอำเภอย่านตาขาวก็ไปทางนี้ได้ค่ะ ย่านตาขาวก็เป็นบ้านเกิดของวันดีศรีตรังฮะนางเอกชื่อดัง ในตำนานหนังไทยนางเอกที่แบบสี่ปีก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยวันดีศรีตรังเนี่ยฝากผลงานภาพยนตร์ไทยเอาไว้ให้โลกจดจำสิบหกเรื่องอ่ะอย่างเช่นเรื่องชู้ นะฮะเรื่องคุณชายห่อหมกเล่นกับสมบัติเมธานีเรื่องชูเล่นกับกรุงศรีวิไลเรื่องแรกเลยนะ แล้วก็เรื่องอู้เยอะฮะน้ำเซาะทรายเล่นกับนาถภูวนัยพระเอกตุ๊กตาทองหลายเรื่องฮะกุหลาบเวียงพิงกรุงเทพพิศวาสตัณหาแนวแบบแรงๆแล้วก็บทบาทดีรวมไปถึงเรื่องสาวสิบเจ็ดก็เล่นกับสมบัติอ๋อแล้วก็ อะไรนะ อะไรผัวนะ เอ่อคนกินผัว ก็เล่นเป็นนางเอกคู่กับสมบัติเมธานีพระเอกที่เล่นหนังมากที่สุดในโลกเลยที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยอาแอสมบัติเมธานีวันดีศรีตรังนี่เป็นสาวอ่าเป็นสาวชาวตรังนางเอกเมืองตรังเลยเลือดใต้แท้ๆเลือดสตอเลยทุกคนเราภูมิใจมากที่มีนางเอกคนนี้สร้างตำนานเอาไว้ถึงแม้บางคนอาจจะไม่รู้จักเกิดไม่ทัน search หาได้เลยทุกคนที่ YouTube ก็มีงานหนังเก่าๆที่วันดีศรีตรังเล่นแสดงเอาไว้ฮะหลายเรื่องเลยแล้วก็โปสเตอร์หนังไทยก็มีให้ดูนะฮะทุกคนเราน่าจะมีงานเนาะเมืองตรังน่าจะจัดงานตำนานวันดีศรีตรังเพราะเป็นนางงามด้วยนะเมื่อก่อนก็มีประกวดเทพีศรีตรังเป็นสาวเอ่อ เลือดเนื้อเชื้อไขของอำเภอย่านตาขาวทุกคนนี่ไง สี่แยกทุกคนใช่ไหม ถนนรัศดาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราเดินตอนแรกเดินมาทางตรงนี้อ๋อนี่ไงวังยาวก็เดินมาตรงนี้ก็ถึงคาเฟ่ชิคง่ายมากเลยแต่เราไปอ้อมบ้านคุณชวนก่อนเข้าซอยวิเศษกุลห้าเราเดินทางซีกนู้นเพื่อแวะบ้านคุณชวนก่อนก็เลยอาจจะดูอ้อมอะฮะ แต่ที่เป็นถนนรัศดาใช่ไหม รัศดาทุกคน ถูกไหมฮะ ใช่ ถนนรัศดา อ่านี่ไงเห็นไหมว่าแล้วเป็นวิเศษกุลซอยสิบเอ็ดว่าเจอรถน่ารักอีกแล้วทุกคนนี่ฮะวิเศษกุลซอยสิบเอ็ดเลยฮันแสดงว่าทุกคนต่อไปนี้เวลาใครจะมาร้านชิคชิคเอ่อชิคคาเฟ่อะใครถามว่าอยู่ตรงไหนบอกว่าซอยวิเศษกุลสิบเอ็ดไปเลยจะได้หาง่ายนะครับ ทุกคนนี่คือวิเศษกุลซอยสิบเอ็ดที่เราออกมาจากชิคคาเฟ่หนูบอกพี่หน่อยโรงแรมอพาร์ตเมนต์เจริญตรงนี้ใช่ไหมเดินไปไม่ไกลไหม กี่กิโลคะ
สองสองกิโลได้
สองกิโลเลยเหรอแต่พี่รู้สึกไม่ถึงพี่รู้สึกมีความรู้สึกว่าสองร้อยเมตรเองอะ
เกินไปอีกครับ
เหรอเหรอไปอีกเหรอ
พ้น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 ปั๊มไปอีกพ้นธนาคารไปอีก
ก็ไม่ไกลนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปขอบคุณมากนะหนูนะอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะโอเคก็ก็ตรงนี้เองพ้นปั๊มไปนิดเดียวอ่ะทุกคนก็แต่น้องเขาแบบว่าอาจจะไม่เคยเดินนะฮะเขาก็เลยรู้สึกว่าไกลใช่ไหมอ้ายไม่ไกลไม่ไกลทุกคนนะฮะไม่ไกลฮะไป อืมก็เราเข้ามาซอยวิเศษกุลห้าแล้วเดินทะลุไปก็เจอวัดควรวิเศษแล้วเลี้ยวขวาไปบ้านคุณชวนจำได้ไหมแล้วเจอน้องๆโรงเรียนวัดเอ่อโรงเรียนอะไรอะตรงเอ่อควร ควรวิเศษอะฮะวัดโรงเรียนอะไรนะดูที่ลืมเลยเยื้องๆกับบ้านคุณชวนแล้วก็ก็เดินตรงไปถนนเอ่อวิเศษกุลนะฮะก็ทำให้เลยไปทางนู้นแต่ถ้าเกิดเรามาทางนี้ใช่ไหมล่ะเข้าซอย เอ่อ เข้าซอยวิเศษกุลสิบเอ็ดก็สิ้นเรื่องเลยทุกคนแล้วก็ว้ายเดินรถสวยอีกแล้วทุกคนจ๋าฮันอย่าตกใจนะถ้าเกิดเราเสียงสูงเสียงต่ำเพื่อว่าจะได้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่น่าเบื่อเอานี่ไงหมูกระทะเจอแล้วทุกคนนี่ไงหมูกระทะ ทุกคนเห็นไหมถนนรัศดา จะมีร้านอาหารเช้าเย็นแบบนี้กินกันวันละแปดมื้อค่ะเมืองตรังเป็นเมืองของนักกินนักอร่อยนักแซ่บแล้วก็ที่เที่ยวเยอะมากใครจะไปโอ้ยเยอะอุทยานแห่งชาติเพตราหาดเจ้าไหมไปดูเกาะลิบงเกาะมุกเกาะกระรอกสารพัดสารเพที่เที่ยวเยอะมากวัดวัดก็เยอะถนนคนเดินก็มีทั้งสองที่ตรงรถไฟศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ถนนคนเดินตรงทุกวันทุกเย็นอยู่ที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ใกล้กับศาลากลางจังหวัดแล้วก็ใกล้กับวงเวียนปลาพยูนด้วยค่ะทุกคนจ๋านี่ค่ะ เห็นไหม หาง่ายมากงั้นนะป้ายโรงแรมเจริญเจริญเอ่ออพาร์ตเมนต์โฮสเทลแล้วน้องก็บอกสองกิโลได้ไง ไม่ถึงห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรประมาณนี้เองน้องเขาไม่เคยเดินนะฮะแต่เราว่าเดินบ่อยเราจะกะได้ว่ารอบสนามฟุตบอลหนึ่งก็คือสี่ร้อยเมตรทุกคนประมาณนี้มันก็จะแบบเห็นไหมเห็นป้ายโรงแรมเห็นชัดมาก เห็นไหมเราเดินออกจากซอยวิเศษกุลสิบเอ็ดก็เจอภาสินีติ่มซำแล้วก็ซอยห้าที่เราเดินไปวัดควรวิเศษวันนี้ไปบ้านคุณชวนเพื่อจะตามหาชิคคาเฟ่คาเฟ่ที่เก๋ที่สุดเลิศที่สุดอร่อยที่สุดเราก็เจอจนได้แล้วก็ออกเดินไม่ไม่กลับทางเดิมก็ออกมาทางนี้ค่ะเพื่อจะออกทางถนนรัศดานะฮะ ง่ายดายมากทุกคนอุ้ยเราก็นึกว่าแบบอยู่ตรงไหนอ๋อไม่ยากเลยทุกคนจะเดินไปตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอศาลากลางจังหวัดตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะภาสินี นี่ค่ะจำได้ไหมฮะที่เมื่อเช้าเรามาน้องเขาบอกว่า จากตรงหัวถนนนะฮะวิเศษกุลซอยสิบเอ็ดไปโรงแรมเจริญโฮเทลอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะเขาบอกสองกิโลถ้าอย่างนั้นนะเราเดินวันนี้เป็นร้อยกิโลแล้วฮะถ้าเขามองระยะทางแค่นี้เป็นสองกิโลทุกคนเพราะมันไกลมากทุกคน ว้ายต้นทุเรียนทุกคนนี่ฮะ ต้นทุเรียนเลิศมากทุกคนเมื่อไรจะออกลูกจ้าบ้านนี้เลิศแต่ตรงข้ามกับโรงแรมเจริญอพาร์ตเมนต์เลยมีต้นทุเรียนสามต้นค่ะ ใครหลงทางก็คือจำว่าธนาคารออมสินค่ะจะอยู่ต้นซอยเจ็ดนะฮะวิเศษกุลนะฮะเยื้องๆกับเนี่ยฮะป้ายโรงแรมเจริญอพาร์ตเมนต์เราก็ไปซอยสิบเอ็ดก็จะถึงชิคคาเฟ่ทุกคน พรุ่งนี้เราจะเช็คเอาท์นะครับ สายๆค่ะจะไปกันตังทุกคนเมืองจะไปดูต้นยางพาราต้นแรกแล้วก็บ้านพักใช่ไหมของเจ้าพระยารัศดานุประดิษฐ์อิสรภักดีนะฮะแล้วก็ไปอุ้ยหลายที่ฮะตำหนักจันทร์เหรอฮะที่ก็บอกว่าสวยมากแล้วก็ไปชมสถานีรถไฟที่สวยติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทยทุกคนฮะไปเดี๋ยวเราข้ามไปโรงแรมก่อนไปเช็คอินเดี๋ยวแบตจะหมดทุกคน นี่จ้ะทุกคนจ้ะโรงแรมอลังการมากเดี๋ยวจะพาไปอวดห้องนะฮะ ว้าทุกคนเข้ามาเนี่ยแม่บ้านน่ารักมากทำความสะอาดเลยดูสิทุกคน น่ารักที่สุดนี่ฮะทุกคนทีวีจอยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกห้องกว้างขวางนะฮะ นอนสบายมีโซฟาเบดข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติสนามกีฬาตรังเลยทุกคนจ้ะ นี่จะทุกคนจากข้างหลังพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลยฮะตอนเช้าๆรับอรุณสวัสดิ์นะฮะ สนามกีฬากลางลึกมากห้องน่ารักไหมทุกคนต้องมาพักที่นี่บ้างนะฮะจะได้แบบว่ามากินอาหารแซ่บๆแล้วก็นอนสบายนี่ฮะ ดูสิชอบมากทุกคนจ๋า นะฮะกาแฟกาแฟพร้อมเลยอะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวจะยาวเกินทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะดูแล้วแบบว่าเพลินเกินไปฮะเอามาดูบรรยากาศเย็นๆนะฮะ